Fullcamp สวัสดีครับ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาที่เราออกไปใช้ชีวิต outdoor หรือว่าเวลาที่เราไปแคมปิ้งเดินทางไกลกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ เราจะต้องพบเจอกับเรื่องผ้าเช็ดตัว หรือว่าผ้าขนหนูของเรานั่นเองครับ ด้วยขนาดจัดเก็บและตามไปด้วยกลิ่นอับที่เขาจะตามมา และความแห้งช้าของเขานั่นเองครับ แต่ว่าที่ Fullcamp ของเราครับเรามีทางออกให้สำหรับคุณลูกค้าครับและนี่คือ OneTigris Quick Dry Towel ครับเป็นผ้าเช็ดตัวแบบไมโครไฟเบอร์ครับแห้งเร็วขนาดจัดเก็บเล็ก แล้วก็ซึมซับน้ำได้ดี เนื่องจากวัสดุเป็นแบบไมโครไฟเบอร์นะครับทำให้ดูดซับได้ดีแห้งเร็วนะครับ และด้วยเส้นใยพิเศษแบบ ultra soft นะครับ เนื้อนุ่มอ่อนโยนต่อผิวนะครับ ไม่ระคายเคือง แม้ผิวแพ้ง่ายนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยครับ และเวลาที่เพื่อนๆจะเดินทางออกไปต่างจังหวัด หรือว่าไปเดินป่าแคมปิ้งนะครับ ก็สามารถใช้เช็ดตัวเช็ดหน้าเช็ดหัวได้เลยนะ Quick Dry Towel นะครับมีมาด้วยกันทั้งหมด 3 ไซส์นะครับ มีเป็นไซส์ S M L นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจผ้าเช็ดตัวที่ไม่ใช่แค่ผ้าเช็ดตัวนะครับ แต่คือผู้ช่วยหรือว่าผู้อำนวยในทุกเรื่องของความสะดวกในการเดินทางนะครับ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามกันได้ครับ หรือชมสินค้าตัวจริงได้ที่หน้าร้าน Fullcamp เองครับ สวัสดีครับ